สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณแม่ทุกคนนะคะ พบกับช่อง PuDDinG PiM อีกครั้งค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องการดูฤกษ์ผ่าคลอดค่ะ ซึ่งการผ่าคลอดนะคะคุณหมอจะสามารถให้ผ่าได้เมื่อคุณแม่มีอายุครรภ์ประมาณ 38 สัปดาห์ขึ้นไปค่ะ คุณหมอเขาก็จะให้ช่วงมาประมาณ 38-40 สัปดาห์ แต่ว่าปกตินะคะ น้อยมากๆเลยที่จะใกล้ๆจะถึง 40 สัปดาห์ค่ะ แต่คุณแม่บางคนนะคะอาจจะเจ็บท้องธรรมชาติในช่วงแบบ 38 สัปดาห์ 39 สัปดาห์อาจจะยังไม่ถึง 40 สัปดาห์ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราอยากจะดูฤกษ์ผ่าคลอดนะคะอยากจะให้ดูช่วง 38 สัปดาห์กว่าๆจนถึง 39 สัปดาห์ต้นๆเท่านั้น ถ้าเกิดไปจนถึง 40 สัปดาห์เนี่ย อันเนี้ยบางทีอาจจะคลอดเองก่อนค่ะ ในการที่ดูฤกษ์ผ่าคลอดนะคะ พิมพ์จะใช้ศาสตร์ดวงจีนค่ะ ในการที่ดูฤกษ์ผ่าคลอด ปกติแล้วเนี่ยพิมพ์ก็จะดูกับซินแสคนนี้ค่ะ ซึ่งดูได้จากทาง Facebook นี้เลย สามารถติดต่อได้ทางไลน์นี้แล้วก็ทาง Facebook อันนี้ค่ะ ซึ่งปกติเวลาที่พิมพ์ดูฤกษ์แต่งงานหรือฤกษ์ผ่าคลอดนะคะพิมพ์ก็จะใช้ศาสตร์ดวงจีนในการที่จะดูฤกษ์ผ่าค่ะ แล้วก็ท้องเนี้ยค่ะ เป็นท้องที่2แล้ว พิมพ์ก็ได้ดูฤกษ์ผ่าคลอดกับซินแสคนนี้เหมือนกันค่ะ ซึ่งทางซินแสค่ะ ต้องดูวันดีจากของพ่อก่อนของแม่ แล้วก็ต้องดูเพศลูกด้วยว่าเป็นเพศอะไรค่ะ จึงจะสามารถหาวันกำหนดคลอดได้ ในเรื่องการคลอดบุตรของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าอาจจะต้องสัมพันธ์กับพ่อกับแม่ด้วยซินแสก็จะมีการเช็คดวงให้อย่างคร่าวๆก่อนนะคะ แต่ถ้าเกิดดวงคนไหนเนี่ยที่ไม่มีปัญหาเนี่ยก็อาจจะได้วันกำหนดคลอดมาเลย ซึ่งราคาค่าดูฤกษ์คลอดนะคะก็ราคา 1,500 บาทเท่านั้นเองสำหรับคุณแม่คนไหนที่สนใจดูฤกษ์คลอดนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูที่เพจนี้ได้เลยนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆทุกคนค่ะ ยังไงอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ